สวัสดีครับ กลับมาพบกับแอดมินเอกนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนนะครับวิธีการสำรองข้อมูลนะครับในการ Backup ไฟล์นะครับ แล้วก็วิธีการ Restore ไฟล์ต่างๆใน Windows 10 นะครับ ซึ่งอาจจะยาวนิดนึงประมาณสัก 10 นาทีนะครับสักบทความนี้นะครับ แต่ผมแนะนำว่าให้ทุกท่านนะครับ หรือว่าผู้ชมทุกคนนะครับดูนะครับว่า Windows 10 นะครับ มันจะมีฟังก์ชันที่ชื่อว่านะครับ File History ของ Windows 10 นะครับ ซึ่งสามารถทำการ Backup ไฟล์ข้อมูลที่อยู่ใน Drive C นะครับ เก็บไว้ข้อมูลไว้ต่างๆ แล้วก็เก็บมาไว้อีกที่หนึ่งนะครับ เผื่อแล้วก็ถ้ามีปัญหานะครับ คุณสามารถทำการ Restore ไฟล์กลับคืนได้นะครับในตัว Windows 10 นะครับ ซึ่งผมแนะนำว่าให้ทุกคนทำนะครับสำหรับนะครับก่อนการที่ผมจะพาไปทำการสอนตัวการ Backup และการ Restore ไฟล์ในตัว Windows 10 นะครับ ผมขออนุญาตไปที่ตัว Disk Management ในตัวของตัว Windows 10 ก่อนเลยนะครับ อาจขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ก็คลิกขวานะครับ แล้วก็ คลิกขวาที่โลโก้นะครับ แล้วก็ไปที่ Disk Management นะครับ จากนั้นรอสักครู่นะครับ ตรงนี้นะครับผมแนะนำว่าในการทำตัว Backup และการทำ Restore ไฟล์ตัว Windows 10 โดยอาศัยฟังก์ชันตัว File History ของตัว Windows นะครับ ผมแนะนำว่าสำหรับท่านไหนนะครับที่มีดิสมากกว่า 1 ลูกก็คือมีดิส0ดิส1แล้วก็ดิส2นะครับ ก็คือถ้ามีอย่างเงี้ยถ้ามีขึ้นดิส0ดิส1ดิส2อย่างเงี้ยแปลว่ามีดิส3ลูกถูกไหมครับ เพราะว่า ดิส0จะมีไดที่เป็นได C คือได OS ของผมนะครับ และดิส1ที่มีเป็นได D ของผม และดิส2นะครับดิส2ผมจะมี2ไดนะครับ แต่สิ่งที่ผมบอกก็คือ แนะนำว่าให้มีดิสมากกว่า 2 ลูกก็คือดิส0กับดิส1แต่พอดีผมมี 3 ลูกก็รอดตัวไปถูกไหมครับ เพราะผมให้บอกว่าให้มีแค่2เอ้ยมากกว่า 2 ลูก เหตุผลที่มี ต้องมีมากกว่า 2 ลูกคืออะไรนะครับ เหตุผลที่ต้องมีมากกว่า 2 ลูกก็คือ สมมุติว่าในกรณีเรามีดิส0ใช่ไหมครับ แล้วก็มีดิส1แล้วก็มีดิส2สิ่งที่ผมจะทำก็คือ ผมจะทำการ backup ไฟล์ที่อยู่ในดิส0ดิส0ของผมคือ OS ถูกไหมครับ คืออยู่ในได C ได C ส่วนมากทุกคนจะลงดิส0อยู่ละนะครับ ในส่วนนี้ผมจะ backup ไฟล์ที่อยู่ตรงเนี้ย นะครับ อยู่ตรงเนี้ย มาลงที่เป็นไม่ดิส1ก็ดิส2เพราะว่านะครับ แนะนำว่าให้สร้างคนละดิสนะครับ เดี๋ยวมันตอนที่จังหวะการ backup อ่ะมันจะมีให้สร้างโฟลเดอร์นะครับ ผมแนะนำว่าให้สร้างคนละดิสที่อยู่บน OS นะครับ อย่างที่ผมแนะนำก็คือให้มาสร้างไม่ดิส1ก็ดิส2ในส่วนนี้นะครับ บางท่านอาจจะมีแค่2ดิสคุณก็มาสร้างแค่บนดิส1นะครับโฟลเดอร์ที่ backup แต่ถ้าบางใครมี2มี3ดิสขึ้นไปก็อาจจะไปสร้างดิส อื่นๆนะครับ ที่ไม่ใช่ดิส0อันนี้เคลียร์นะครับ เข้าใจตรงกันนะครับ จากนั้นนะครับวิธีการทำนะครับทำอย่างไรนะครับ ก็อันดับแรกเลยนะครับ ให้ไปที่ Start นะครับ คลิกขวาแล้วไปที่ตัว Control Panel นะครับ เลือกตรงนี้เป็น View by ที่เป็น Small icon หรือ Large icon ก็ได้ 2 ตัวนี้นะครับ จากนั้นหาเมนูที่ชื่อว่า File History นะครับ เมื่อทำการเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็น off อยู่นะครับ ไม่ต้องสนใจนะครับ จากนั้นให้เลือกที่เป็น ตรงนี้เปิดเป็น off ก่อนเปิดหน้าตัว File History ขึ้นมาก่อน จะสังเกตว่าตรงนี้จะเป็น off นะครับ จากนั้นนะครับ minimize มาก่อนนะครับ จากนั้นไปที่ตัว This PC นะครับ หรือว่าเปิดตัว File Explorer ขึ้นมานะครับ จากนั้นให้ไปที่ Drive Disk นะครับ จากนั้นให้ไป Disk นะครับ ที่ไม่ใช่ Disk OS นะครับ ให้ไปสมมุติพอดีผม สร้างโฟลเดอร์รอไว้ละ มันชื่อ Backup File นะครับ จากนั้นทำการคลิกขวา Property แล้วก็มาที่ ของเรื่องแชร์นะครับ กดแชร์นะครับ เมื่อเรากดแชร์เรียบร้อยนะครับ มันให้เราใส่ Account ที่เราทำการล็อกอินณปัจจุบัน คือให้มันมีสิทธิ์สามารถทำการ read write ได้นะครับ ก็คือสามารถ write เขียนไฟล์ได้ ก็ส่วนมากจะใส่เป็น Account ที่เราทำการล็อกอินเข้าไปในคอมพิวเตอร์ Account นี้นะครับ จากนั้นกดแชร์ นะครับ เมื่อเรากดแชร์เรียบร้อยนะครับ ให้เราจำ path ตรงนี้ไว้นะครับ ก็คือเป็น backslash 2 ครั้ง แล้วก็ตามด้วยชื่อ Windows นะชื่อตัว PC ของเรา แล้วก็ slash ชื่อโฟลเดอร์ที่เราแชร์นะจากนั้นกด done แล้วก็กด close นะครับ แปลว่าตัวเนี้ยโฟลเดอร์ตัวเนี้ยที่เราทำการเนี่ยเราแชร์ไว้ละเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับ ปิด File Explorer แล้วก็เปิดตัวไอตัว Control Panel ที่ผมบอกเมื่อกี้ จากนั้นเลือกเป็น Select Drive เมื่อเลือกเป็น Select Drive เรียบร้อยนะครับ ให้กดที่เป็น Add Network Location นะครับ กด Add Network Location จากนั้นให้นะครับใส่เป็นชื่อ path ไฟล์แชร์เมื่อกี้นะครับ แต่ถ้าเรา ตรงเนี้ยถ้ามันมีขึ้นมาเป็น browse เป็น PC ก็ดับเบิลคลิกไปที่โฟลเดอร์ที่เราทำการแชร์ได้เลย พอดีผมทำการแชร์ตัวนี้ไว้ละนะครับ Backup File นะครับ ก็คือเลือกถึง Backup Folder ที่เราแชร์นะครับ จากนั้นกดที่เป็น Select Folder นะครับ เมื่อเราทำการ Select Folder เสร็จแล้วนะครับ มันจะมีโฟลเดอร์ตรงนี้ขึ้นมาให้เรานะครับ ก็คือมันจะเลือก path นะครับ ให้เราเลือกนะครับ คลิกไฮไลท์ที่ตัว Network Path ของเรานะครับ จากนั้นกดโอเค นะครับ จากนั้นกดโอเคแล้วมันจะมีปุ่มก็คือกด yes เลยนะครับ จากนั้นรอสักครู่นะครับ ตรงนี้พอกดโอเคเรียบร้อยตรงนี้ keep a history your file นะครับ มันจะขึ้นเป็น File history is on ก็แปลว่าเปิดการทำฟังก์ชัน history เรียบร้อยนะครับ อันนี้มาอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ กรณีนะครับ ตัวไฟล์ exclude folder นะครับ เราสามารถ exclude ได้ว่าเราจะไม่ให้ทำการ backup อะไร นะครับ เพิ่มเติมให้นิดนึงนะครับ สิ่งที่ Windows จะทำการ backup ให้นะครับ มีโฟลเดอร์อะไรบ้างนะครับ ที่เขาจะทำการ Backup ให้เรานะครับ ก็มันจะมีโฟลเดอร์นะครับ ก็อย่างเช่นพวกโฟลเดอร์ตัว Contact Desktop ข้อมูลที่อยู่ใน Desktop ทุกอันนะครับ จากนั้นก็มีที่เป็นพวก เอกสารที่อยู่ใน Document ใน C พวกไฟล์ดาวน์โหลด พวก History ตัว Favorite File นะครับ พวกลิงก์ต่างๆ ว่าเอกสาร OneDrive Picture รูปต่างๆ นะครับ พวกนี้จะเป็นโฟลเดอร์ที่ทำการ Backup เก็บไว้ในตัวไฟล์ History นะครับ ในกรณีมีปัญหาเราสามารถ Restore ได้นะครับ จากนั้นตรงนี้ Exclude อย่างที่ผมบอกก็คือถ้าไม่ต้องการให้ทำการ Backup อะไรก็ Exclude ลงไปได้เลยนะครับ พอดีผม Music นะครับ ผมเลือกเป็น Music ไว้นะครับ วิธีการเลือกก็แค่อย่างนี้ครับง่ายๆ ถ้าไม่ใช้ก็กด remove อย่างนี้นะครับง่ายๆนะครับ จากนั้นนะครับก็ไปที่ advanced setting นะครับ advanced setting นะครับ ตรงนี้ทุกคนจะเป็น default every hour นะครับ คือทุกๆ ชั่วโมงจะทำการ backup ให้นะครับ ส่วน keep save version นะครับ ก็เลือกเป็น forever นะครับ default คือตลอดกาลนะครับ ในส่วนนี้จากนั้นกด save change นะครับ เมื่อนะครับ เราทำการเปิดฟังก์ชัน history เป็น on เรียบร้อยนะครับ เราลองสังเกตดูนะครับ คือผมนะครับจะขออนุญาตไปทำการนะครับ เปิดโฟลเดอร์ document ขึ้นมานะครับ ก็คือไปที่ File Explorer นะ จากนั้นไปที่โฟลเดอร์ที่เป็น document นะครับ ผมขออนุญาตสร้างนะครับโฟลเดอร์ไฟล์ที่ชื่อว่าเป็น b ละกันนะครับ ตอนนี้ผมสร้างตอน5โมง10นะครับ ไฟล์เป็น b นะครับ ข้างในเป็น hello นะครับ ผมสร้างไฟล์ไว้นะครับ จะได้เห็นว่ามันสามารถ restore ได้ อันนี้คือผมสร้างไฟล์เป็นไฟล์ text b นะครับ ตัวอย่างคร่าวๆนะครับ จากนั้นนะครับรอ job นะครับทุกๆ ชั่วโมงนะครับ แปลว่าตอน6โมง11 มันจะทำงานให้ผมในการ backup ไฟล์นะครับ แต่ถ้าใจร้อนอยากกด manual เองเลย ก็เข้ามาคลิกตรงนี้หน้านี้กด run now ได้เลยนะครับ เมื่อเรากด run now เรียบร้อยนะครับ File history is saving copy your file นะครับ ก็แปลว่าตอนนี้มันกำลังทำงานในการ ทำเป็นเวอร์ชัน history ให้อยู่ copy ไปยังไฟล์ไดที่เราทำการโฟลเดอร์ที่เราทำการแชร์เมื่อกี้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้นตัวที่เป็นไฟล์ last copy ก็คือประมาณ5โมง11นะครับ จากนั้นนะครับผมไปที่โฟลเดอร์ตัวนี้นะครับ ผมคลิกขวา refresh ทีหนึ่ง นะครับ มันยังมีไฟล์ B อยู่นะครับ จากนั้นผมลบไฟล์ B นะครับ ลบ delete ออกไปเลยอ่ะผม delete ออกจากถังขยะให้ด้วยนะครับ แปลว่าตอนนี้ไฟล์ B ผมหายไปละ ถูกไหมครับ ในส่วนนี้ไฟล์ B ผมหายไปละ นะครับ จากนั้นวิธีการ restore ยังไงนะครับ restore นะครับ ก็คือเรามาที่หน้าไฟล์ history เหมือนเดิม จากนั้นมันจะมีเมนูนะครับที่เป็น restore personal file นะครับ จากนั้นนะครับเมื่อมันจะเปิดขึ้นมา browse ขึ้นมาให้ในไฟล์ที่ผมบอกว่ามันทำการ backup อะไรบ้างนะครับ จากนั้นพอดีผมรู้ว่าโฟลเดอร์ที่ผมทำการลบไฟล์ไปมันอยู่ในโฟลเดอร์ไหน ผมก็ไปตามที่ไฟล์ตัว document นะครับ จากนั้นเมื่อเข้ามาเรียบร้อยนะครับ ขออนุญาตเปิดให้เห็นเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ อันนี้เป็นโฟลเดอร์ด้านล่างเป็น Original ของผมที่ไม่มีไฟล์ที่ชื่อ B แล้วแต่ในตัว Backup มันมีเห็นไหมครับ จากนั้นผมกด Select เลือกไฟล์ B นะครับ แล้วก็กดที่เป็น Restore to Original Location เห็นไหมครับ ก็กด Sync ไป1ที นะครับ เมื่อเราทำการ Restore เรียบร้อยนะครับ เมื่อเราทำการ Restore เรียบร้อยเห็นไหมครับ ผมเปิดมาที่โฟลเดอร์ตัวนี้โฟลเดอร์ Document อ่ะ มันกลับมีไฟล์ B กลับมาละ แล้วมีข้อความอยู่ข้างในที่เป็น hello เห็นไหมครับ ก็ สามารถ Restore กลับมาได้เห็นไหมครับ มันเป็นฟังก์ชันง่ายๆเลยครับสำหรับตัว Windows 10 นะครับ ในการทำ history ไฟล์นะครับใน Drive C ต่างๆ ข้อมูลต่างๆของเรานะครับ ก็มันจะเป็นบทความง่ายๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับสำหรับการ Backup ไฟล์แล้วก็ Restore ไฟล์ ซึ่งผมแนะนำว่าให้ทุกท่านนะครับ ควรนะครับ must have ที่จะต้องทำในการ Backup ไฟล์นะครับในส่วนนี้นะครับ เพราะว่าฟีเจอร์ตัวนี้ มันก็ช่วยผมมานักต่อนักแล้วเพราะบางทีผมเผลอไปลบไฟล์ที่อยู่ใน Drive C บางไฟล์ที่เป็นไฟล์เอกสารของผมนะครับ แล้วมันเกินกว่าที่ข้อมูลจะเก็บอยู่ใน Recycle Bin นะครับ ก็วันนี้นะครับขอจบวิธีการ Backup และ Restore ไฟล์ใน Windows 10 เพียงเท่านี้ครับสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบนะครับ สามารถ Subscribe ภายใต้วิดีโอนี้ได้นะครับวิดีโอนี้นะครับหรือ Subscribe ตรงมุมขวาล่างของวิดีโอนะครับ เพื่อติดตามบทความใหม่ๆนะครับ หรือทิปหรือ trick ต่างๆ ของสำหรับตัว Windows 10 ครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ